ระเบิดเงินเฟ้อด้วยเหรียญ Luna Classic และ Luna Classic จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของการระเบิดเงินเฟ้อด้วย Luna Classic ดังนั้นอันนี้ส่งสัญญาณแล้วนะครับ เนื่องจากวันนี้มีการแถลงการนะครับของค่าของ Non-Farm Payroll นะครับ ซึ่งตั้งแต่ประมาณต้นปีที่ผ่านมา Non-Farm Payroll ดีตลอดนะครับ หมายถึงอัตราจ้างงานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำช่อง สาม อีกทีว่า Non-Farm Payroll ทำไมนะครับถึงมีบทบาทมากในปีนี้นะครับ เราก็จะไปอธิบายให้ละเอียด แต่เราเข้าใจก่อนอย่างสั้นๆนะครับ Non-Farm Payroll คือตัววัดหรือกลไกตัวหนึ่งที่เฟดจะใช้เป็นตัวเครื่องวัดนะครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ Non-Farm Payroll ก็ได้มีการประกาศออกแล้ว ผลออกมานะครับ คือเป็นบวกนะครับ หมายถึงการจ้างงานเนี่ยลดลงนะครับ ฉะนั้นการจ้างงานที่ลดลงเนี่ยนะครับ ก็ส่งเสริมว่าเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ได้ดีอย่างที่นโยบายหรือเครื่องมือในการแก้ไขเศรษฐกิจของเฟดเนี่ยเขาตั้งใจจะรับมือเอาไว้นะครับ ที่ก็จะควบคุมเงินเฟ้อประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ และเขาก็มีการบอกเอาไว้นะครับว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปให้ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า เราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ Non-Farm Payroll ผ่านไปเปลาะหนึ่งแล้วนะครับ และ Non-Farm Payroll เนี่ยเป็นตัวส่งสัญญาณต่อจากใน part แรกนะครับ ใน part ที่สองก็จะเป็นค่า CPI นะครับ ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ เราก็ตามด้วยประมาณ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง กันยายนก็จะเป็นการประชุมของเฟดเพื่อจะมีการแถลงการนะครับของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็จะมีสาม point หลักๆ ที่เราเห็นแล้วว่าเป็นอุปสรรคมากๆนะครับของตลาดคริปโตตลอดเดือนกันยายน แต่ตอนนี้นะครับ Non-Farm Payroll ไปหนึ่งเปลาะแล้วนะครับ เราเหลือค่า CPI เท่านั้นนะครับ ว่าค่า CPI เนี่ยออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้ว่าค่า CPI ออกมานะครับ จะมีโอกาสที่ดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ ฉะนั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย มันอาจจะเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า หนึ่งคือตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟังเฟดแล้ว เราเห็นนะครับว่าเดือนกรกฎาเนี่ยเคยเกิดขึ้นนะครับ คือตลาดไม่ยอมฟังเฟด เพียงแต่ประมาณเดือน อ่าสิงหาคมเนี่ยมันประจวบเหมาะกับช่วง ครุกรุ่นนะครับของสงครามไต้หวันพอดี ส่วนตัวผมอะตลาดไม่ได้มองเฟดนะ แต่ตลาดมองเรื่องของสงครามมากกว่า และการเก็งกำไรล้วนๆแหละนะครับเพียวๆ เอาแหละนะครับ ในขณะนี้คือตัวหนึ่งหายไปละ Non-Farm ตอนนี้เหลือแต่ เรื่องของ ค่า CPI นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าตัวที่ วัดไอ อัตราเงินเฟ้อนั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีการตัดสินใจวันสุดท้าย ตอนนี้ต้องดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ แต่ถ้าเกิดออกมา Non-Farm เคลียร์นะครับ คือตอนนี้คือยังไงก็ ก็บ่งบอกแล้วเศรษฐกิจไม่ดี แล้วค่า CPI ออกมาดี เฟดขึ้น ผมก็เชื่อขึ้นดอกเบี้ย ผมก็เชื่อว่า ตลาดจะไม่ฟังเฟดนะครับ และอย่างที่สองคือสมมุติว่า CPI ไม่ดี นะครับ แล้วก็ Non-Farm ตอนนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมนะครับ ก็บ่งบอกเศรษฐกิจแล้ว แล้วเฟด จะมีการ พูด นะครับ หรือมีการขึ้นนะครับ อัตราดอกเบี้ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ตลาดก็จะไม่ฟังเฟดนะครับ ตอนนี้เหมือนมีข้อต่อรองเยอะมากๆ เงื่อนไขเยอะมากๆ แต่พอยต์หลักๆจริงๆ ผมอยากให้ท่านผู้ชม เล็งนะครับ และก็ตั้งเป้าไปที่ The Merge The Merge เนี่ยจะเป็นคำตอบนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงของ พิธีนะครับ เขาเรียกว่า วัน วันครบรอบนะครับ ในรอบ ห้าสิบ ปี เป็นวันปลดปล่อยอิสรภาพทางการเงินนะครับ เป็น เป็นวันที่ คนยิวเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็มันจะก็จะมีอิทธิพลต่อโลกด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีว่าทำไม สิบห้า ถึงเป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญที่ ตลาดคริปโตจะเริ่มเข้าสู่วัฏจักรนะครับ งั้น ถ้าผลปรากฏว่าเฟดไม่สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ ตลาดไปต่อนะครับ คราวนี้ในช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ย ตลาดจะกลายเป็นการเริ่มเขาเรียกว่าตลาดกระทิงไปเลยนะครับ และครั้งนี้น่าจะเป็นการเริ่มของตลาดกระทิงแล้วช่วงเวลาที่จะเข้าสู่ตลาดกระทิง ผมว่าค่อนข้างยาวนะครับ เพราะว่ามันมีการเก็งกำไรเนี่ยเกือบครบปีแล้วนะครับ อย่างน้อยเนี่ย น่าจะลากไปถึงประมาณเดือนเมษายน ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าเป็นยังไง ต้องดูสถานการณ์ไปก่อน แต่เป็นไปได้มากนะครับ ว่าเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นตัวแบบ จบรอบนะครับ รอบหนึ่งของตลาดคริปโต แล้วก็ อาจจะมีการลากไปอีกทีนะครับ ตอนเดือนมีนาคมนะครับ ที่ทำฮาล์ฟวิ่งกันเป็นการเก็งกำไรครั้งใหญ่ เอาแหละเราเห็น The Merge นะครับ เป็น point หลักนะครับที่ที่จะมีเงินเข้ามามหาศาลเนาะเราเห็นว่าวันนี้ Ethereum นะครับหลังจากการประชุม การแถลงการของ Non-Farm Payroll ออกมา Ethereum มีการขึ้นปรับไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซึ่ง สองสาม วันก่อนหน้านี้ Ethereum ไล่อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ตลอดนะครับ ดูเหมือนว่า Ethereum เริ่มมีแรงที่จะเก็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วาฬเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยลงมาเล่นเพิ่มนะครับ และรอว่า สิบห้า เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีการทดสอบในการใช้ และการทดสอบนะครับก็จะเกิดสภาวะเงินฝืด เพราะว่ามันจะเริ่มให้ให้ระบบเนี่ยมีการ stake ตามกระดานต่างๆ กลไกแบบนี้คล้ายกับ Luna Classic เลยนะครับ Luna Classic เหมือน Copy ของ อี ที เอช นะครับ สอง สองจุดศูนย์ เนาะหรือ The Merge มาแบบเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเรื่องของการ stake การเผาใช่ไหมเพราะ The Merge เนี่ยพอมานะครับ มันก็จะไม่ให้ขุดละ แล้วมันก็จะมีการหยุดการเผาเหรียญไปนะครับ แล้วอะไรที่ขุดเพิ่มมาได้เขาก็จะใส่ลงใน Dead Wallet หมดเลยนะครับ ซึ่งคล้ายๆกันนะครับว่าหลังประมาณวันที่ สิบสอง กันยายนเนี่ยทาง Luna Classic จะมีการรายงานการเผาใหญ่ จริงๆผมเชื่อว่าตอนนี้เริ่มมีการเผาแล้วแหละ แต่เขายังไม่ได้แจ้งใน report นะครับ Binance Easy เริ่มเผาแล้ว เขามีการมอบโค้ด มีการ stake นะครับ และสุดท้ายนั่นคือการ repeg ที่จะเกิดขึ้นนะครับ repeg จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ก็จะมีการโหวตใน proposal นะครับ เสร็จน่าจะประมาณนั้น และถ้าเกิดการโหวตผ่านนะครับ ก็จะทำให้เหรียญเนี่ยเริ่มที่จะตั้งจุดสตาร์ทครั้งใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวผมอะผมชอบ USTC มากกว่านะ เพราะ USTC มันรวยเร็วนะครับ มันมันว่านะคือมันรวยเร็วนะครับ เพราะว่ายิ่งลงทุน USTC นะครับ ก็ยิ่งรวยเร็วมากขึ้นนะ เพราะว่า USTC เนี่ยมันมันมันตั้งเป้าแล้วล่ะนะครับ มันถึงหนึ่งดอลลาร์เนาะนะครับ อย่างน้อยถ้าลงทุนสักหลักพันก็มีเงินหลักเกือบแสนใช้ใช่ไหมหมื่นก็มีหลักแสนกว่าๆใช้ใช่ไหมครับ ก็ USTC ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะครับ ส่วน Luna Classic ก็วางไว้แล้วนะ ก็จะมีการ repeg เนี่ย repeg ก็ถ้าเกิดมีการ repeg จริงๆ ก็น่าจะเป็นจุด point หลักของ USTC นะนะครับ ที่จะขึ้นโหด และ Luna Classic ก็จะขึ้นโหดด้วยนะครับ การ repeg แล้วก็การทำให้อัลกอริทึมสองตัวนี้เชื่อมกันระหว่าง USTC กับ Luna Classic นะครับ ดังนั้นน่าจับตามองมากๆเลยนะครับ แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อของยุโรปใช่ไหมก็มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มนะครับ จากประมาณ แปดสิบหก ถึง เก้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สำนักในการวัดนะครับเขาก็มีการแจ้งเอาไว้นะครับ เราเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อที่โซนของยุโรปเนี่ย พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ ฉะนั้นเขามีเหรียญประเภท DeFi ที่ล็อกเอาไว้นะครับว่า จะเป็นเหรียญแก้สำหรับอัตราเงินเฟ้อหรือช่วงเวลาที่วิกฤตเงินเฟ้อจริงๆในยุโรป นั่นก็คือ Shiba Avalanche เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Cardano หรือ เอ ดี เอ และหนึ่งในนั้นก็มี Luna Classic ด้วยนะครับ เพราะ Luna Classic เนี่ยมันจะเป็นเหรียญที่ทำการ peg ใช่ไหม repeg นะครับกับ USTC ไว้นะครับ USTC เนี่ยก็จะตึงตามเงินดอลลาร์นะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ USTC ก็ ก็จะแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเกิดมีเรื่องของการคุมอัตราเงินเฟ้อ USTC ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่ามันเป็น stable coin ส่วน Luna Classic ก็จะได้รับอานิสงส์ของ USTC ด้วยนะครับ ก็เห็นแล้วว่าตรงนี้การ repeg ครั้งใหญ่นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ และก็เป็นกุญแจที่สำคัญที่ทำให้ Luna Classic เนี่ย มันไปต่อนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับที่คนเริ่มตื่นเต้น มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Governance Alert Bot นะครับ ก็มีเรื่องของการแจ้งเตือนของชุมชนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้ Luna Classic ดำเนินการไปถึงไหน และมีการประชาสัมพันธ์อย่างไรนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ TERRA นะครับเขาก็ TERRA Rebel นะครับ ที เอฟ แอล เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ เร่งเต็มที่นะครับ เห็นว่าตอนนี้ก็จะ ยังมีการเรียกร้องนะครับ ในเรื่องของ ของสิทธิของตัวเองนะนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าว FUD นะครับ รวมถึงดูโดคอนด้วยนะครับ และในช่วงนี้นะครับ ก็ Luna Classic เนี่ยก็จะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ นะครับ ยุโรป พังแน่นะครับ เรื่องอัตราเงินเฟ้อ อเมริกาจะพังไหมนะครับ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อพัง แต่อาจจะอาจจะช้ากว่า เพราะเขามีเครื่องมือนะครับ และก็วิธีที่ ใช้ในการแก้ แก้หรือถ่วงเวลาของเงินเฟ้อของดอลลาร์ได้มากกว่านั่นเอง ฉะนั้นเราจับตามดูให้ดีนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย โดยเฉพาะ Luna Classic เนี่ยมันจะ เป็นเหรียญที่ สามารถเอาชนะเงินเฟ้อหรือระเบิด ไปพร้อมกับเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อระเบิด นะครับ Luna Classic ก็จะพังงาดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะ และสิ่งที่น่าสนใจคือยิ่งมีข่าวเรื่องของเงินเฟ้อเท่าไหร่ Luna Classic ยิ่ง ปังปุริเยเท่านั้นนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่าง มีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจหรือศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic นะครับ USTC นะ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coinimoon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coinimoon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน